เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีหายแม่นาคด้วยอ่ะ
ไอ้เตี้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้เพชรชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
โดนเด้โดนเด้
ไม่ผมไม่เกี่ยว
ว่ามันตายปะ
ไปไหนแล้วไปไหน ไปตายไปแล้วระเบิดตุ้มเลย
เฮ้ยในหัวมันโอ้โหเดี๋ยวแต่หัวเลยอ่ะ
เอ๊ะ เกิดใหม่ครั้งไอ repo
เฮ้ยเกิดใหม่เกิดใหม่ครั้งเดียวไปดูโซอีเมจิกันดิดูโซอีเมจิกันดิ
repo นิ้วชี้เท่ชี้ขวาเลยบวก25
มึงเท่ได้ไป25 บาทค่าแรงขั้นต่ำ
โอ้โห
เรื่องนึงของมึงหายไปไหนอ่ะ
ที่ข้อปากไอพีท
เฮ้ยก็ครบแล้วเนี่ยคนละอย่างเอา
ไอ้แบงค์ อ๋อยังไม่ตาย
เฮ้ย
ทำไมตาย
เดี๋ยว
นี่นี่นี่แบงค์นี่
ฮะ
แบงค์
ตีกู
โอ้ พี่ซอยซะเร็วเลยนะเนี่ย ไม่ใครอยู่ในตู้
สวัสดีครับ กูแม่งเลเปาอะ
ไปมา มาแบงค์มาแบงค์มา แต่ตู้ ไป ใครมาทุบหัวกู
เฮ้ยไอ้เฟสระวัง
อะไรอุ้ยนี่นี่นี่ ระเบิด ระวังระเบิด
พวกเลเปา
อะ เดี๋ยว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  ไปไปปะ โอเค โอ้ย เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็ว
ครับพี่เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เป็ดเป็ดเป็ด
ใครทำอะไร
อะไรวะเฮีย
มัน ว้าว เป็ดที่นี่มันตามไอเจไม่หยุดเลยวะโอเค
ผิดทางผิดทาง อ๋อเฮ้ยไอ้ชิบ กดตีนกูไอ้เหี้ย
อยากรู้ว่าลงมาแล้วมันจะเป็นยังไง
นี่ หัวแม่งเลยไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอะ ว้าว มันจะมีคนหล่นลงไปข้างล่างนะกูได้ยินกูเห็นแบบ <laughs> มันก็จะได้เห็นแม่ลงไปข้างล่างเอ้า ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยแก่ตัวเดียวข้างเพื่อนกูสองคนอ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน เออดีว่ะพัดลม เย็นสบายแล้ววันเนี้ย ฮาตาริตัวใหม่ คนระวังฮาตารินะเฮ้ยอะไรอะ ฮาตาริฮาตาริฆ่ามันฮาตาริฆ่ามันเฮ้ยช่วยด้ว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 ย
มันหนีไปแล้วอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟซโดนลักพาตัวไอ้เฟซโดนลักพาตัว
อะไรอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยอะไร ช่วยด้วยโลจิต
โดยเฟซโดนลักพาตัว
ช่วยด้วย มากันไปไหนเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว อุ้ย
เราฆ่ามันได้เว้ยเฟสเดี๋ยวกู
อุ้ย มีข้าวเหรอมีข้าวกระทะไปไหนอะ อ๋อ เห็นแล้วกระทะอยู่นู่น
ว่ากูไม่ขี้ตายตาย
โดนเป่า
Thank you, Turkey.
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่ง โอ้ อ๋อเดี๋ยวยิงไม่โดน เฮ้ยเลิกยิงดิเฮีย ขี้ยิงใช่ไหม
ว่ากูไม่ขี้ตายตาย
โดนเป่า โอ้ สายสยองที่สุดในโลก ผ่านแล้วผ่านจอเรื่องจริงผ่านจอดึงดึงดึงโอเค เจ
เจพอเจแม่ แม่งเหมือนจัดเหมือนจัด ยืนตรงนั้นแหละ
ไม่ให้มันจับใส่กล่องได้ปะ
อย่านะดิ ไม่ไงเอ๋ยตาย
ตายไหม โอ้เท่าไหร่เท่าไหร่อุ้ยเป็ดตาย
2,000 2,000 2,000
พ่อมา รอดอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ย
เลย
อยู่หน้ามันอยู่ข้างห้องมึงอะแบงค์
เฮ้ยเอาของลบทาง เอาของลบทางเดี๋ยวแม่งผลักระเบิดอีกรอบนึง
อยู่นะเพื่อน
ไปไปไปหนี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 ไปไปอยู่คนเดียว โอ้โหอีผีขี้นรกโอ้ยโอ้ยอีมิงอีสัตว์
โอ้ย
หยุดหยุดหยุดอีมิง โอ้ไอแบงค์ช่วยด้วย ไอแบงค์ช่วยด้วย
ผีไอ้เฟื่อง เออ เละเป็นฮอทดอกแดงเลย
ฮอทดอกแดงก็
ฮอทดอกแดง
ผมดูเอง เฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดจับมันจับมัน เอ้ยไอ้แบงค์
หล่อ
เอ้ย ไอ้ เสียงกรี๊ดอย่างนี้ เหมือนจะมีคนตายนะครับ ฮัลโหล ไปอ๋อไปสองเลยสินะไม่ได้รถเข็นมาด้วยโอ้ย
โอ้ไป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 
อู้ฮ่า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  Let's go let's go let's
เตะแม่ง เลย
โอ้
go let's
ยโอ้ยเหยียบ
ไหนวะ
ไหนวะแม่มึงไงสัส
อยู่นี่ไง
เออแม่มึงอ่ะ
จับมันย่างจับมันย่างจับมันย่าง
เหี้ย
สัตว์เอ้ยชาบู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 เฮ yeah
โดน อีเหี้ย เฟสทางนี้น่าจะในสุดนั่นแหละ โอ้
ฮึบเลยอะฮึบเลยเมื่อกี้ Goodbye baby
เหี้ย ไม่จับโยนทิ้งเลย
ไอ้เฟสระวังหลังมึงเฟสหลังมึงเฟสระวังหลังมึงไอ้เหี้ยโดนกูหลอกไอ้
ในโพมึงหลอกกูไอ้เหี้ยกูอะ ให้มันเอียงสักฝั่งหนึ่งก็ได้เอียงฝั่งเออฝั่งนี้นี่นี่รับอยู่
เอามาจาก เอา
กูตายเพราะไอ้เหี้ยทับไอ้สัตว์เลย
เอาควายยี่โดนของทับตาย